นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ยันทุนนิมิตังอะวะมังคะลัญจโย อาทิตถโสโร ราหุจันโท ราหูราลัคนาปาปักขโห ทุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคะลัญจโยจันทโสโร ราหุจันโท ราหูราลัคนาปาปักขโห ทุสุปินัง อากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคะลัญจโยอังคารทะโสโร ราหุจันโท ราหูราลัคนาปาปักขโห ทุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคะลัญจโยพุทธโสโร ราหุจันโท ราหูราลัคนาปาปักขโห ทุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคะลัญจโยพฤหัสบดีทะโสโร ราหุจันโท ราหูลาลัคนาปาปักขโห ทุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจโยสุทะโสโร ราหุจันโท ราหูราลัคนาปาปักขโห ทุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจโยเสาทะโสโร ราหุจันโท ราหูราลัคนาปาปักขโห ทุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจโย ราหูทะโสโร ราหุจันโท ราหูราลัคนาปาปักขโห ทุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคะลัญจโย เกทะโสโร ราหุจันโท ราหูราลัคนาปาปักขโห ทุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยัสสานุสสรเนนาปิอันตลิเขปิปานิโนปฏิธรรมทิ คัจฉันติ ภูมิยังวิยะสัพพทาสัพพุปัทวะ ชาลัมหายกโจราธิ สัมภวาคะนะนานะจะ มุตตานังปริตันตัมพะนามะเห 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 ยัสสานุสสารเนนาปิ อันตลิเขปิ ปานิโน ปฏิธรรมทิ คัจฉันติ ภูมิยัง วิยะ สัพพทา สัพพุ ปัทวะ ชาลัมหา ยักโจราธิ สัมภวา คะนะนา นะจะ มุตตานัง ปริตันตัม พะนามะเห ชยะชยะ อิติปิโสภควา ข้าพเจ้าจะขอไหว้พระอิศวรเป็นเจ้า ซึ่งเสด็จลงมาชุบพระอังคารเทวา ด้วยกระบือแปดตัว จึงบังเกิดขึ้นเป็นพระอังคารผู้มีฤทธิ์ ขี่กระบือทอง ท่องเที่ยวไปทั่วทุกทิศา แล้วจึงเสด็จลงมา ยังเมืองอุตรกุรุทวีป อามรโคยานทวีป ปุพพวิเทหทวีป และชมพูทวีป แล้วท่านจึงเสด็จเข้ามา เสวยอายุแห่งข้าพเจ้า ได้แปดปี เวียนรอบราศีเมษ พฤษภ เมถุน กรกฎ สิงห์ กัน ตุล พฤศจิก ธนู มังกร กุม มีน ต้องลัก ต้องจันทร์ ต้องพระเคราะห์ตัวนอก ต้องพระเคราะห์ตัวใน ต้องพระเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้คุ้มโทษคุ้มภัย คุ้มเสนียดจันไร ขอให้มีชัยมงคล คุ้มโทษโทสา ปารมีคุณสัมปันโน อิติปิโสภควา ภควา อะระหัง อะระหัง ชยะชยะ สัมมาขมา ชยะชยะ เทวราชา ภุมมะเทโว ชมพุวันโน ชมพุวัติโก มหิสวาหนัง กัตตวา จักวาลา นุยันโต อาคเนยะ ทิสายะ ทิตโก ตังนะมามิหัง ภุมมะเทวะ ข้าแต่พระอังคารเทพบุตร ผิวผ่องผุดพันชมพู อาภรณ์ตรูชมพูพัด งามวิจิตร พระกายพริ้ง ข้าพเจ้า น้อมนำถวาย ยศมหิงสา มหิทธิเดช เพื่อประทับเวียนรอบจักรวาล อยู่สถานทิศอาคเนย์ รุ่งโลกธาตุ เพื่ออภิบาลคุ้มครองรักษา เขตเคหสถาน อาคารบ้านเรือน ทรัพย์สินเงินทอง ยวดยานพาหนะ ตำแหน่งหน้าที่การงาน เพราะวิถีชีวิตของข้าพเจ้า จงบังเกิดมี แต่ความสุขสวัสดี อย่าโรยร่วง ปวงศัตรูคิดร้าย เร่งพินาศ โรคภัยอุบาทอย่ายายี พูดผีปีศาจ และดาวร้ายอย่ามารบกวน ขอให้ข้าพเจ้า จงเจริญศรีสัพพประสิทธิ์ ด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัย และเทพฤทธิเดชานุภาพ แห่งเทพดาเจ้า ทุกช่องชั้น ให้ประสบแต่ล้วนโชคลาภอาบอิ่มใจ ปรารถนาสิ่งใด ขอให้ได้สำเร็จผล เจริญด้วยเกียรติที่ยิ่งยง อายุยืน สุขสดชื่น สมหวัง ดังปรารถนาเทิน นะโมเม สัพพะเทวานัง สัพพะคะระหะจะเทวตา สุริยังจันทัง ปะมุญจะทะ สะสิภุมโม จะเทวานัง พุทโธลาภัง ภวิสติ ชีโวสุโก จะมหาลาภัง สัพพะทุกขัง วินาศสันติ นะโมเม สัพพะเทวานัง สัพพะพระเคระหะ จะเทวตา สุริยังจันทัง ปะมุญจะทะ สะสิภุมโม จะเทวานัง พุทโธลาภัง ภวิสติ ชีโวสุโก จะมหาลาภัง สัพพะทุกขัง วินาศสันติ นะโมเม สัพพะเทวานัง สัพพะพระเคระหะ จะเทวตา สุริยังจันทัง ปะมุญจะทะ สะสิภุมโม จะเทวานัง พุทโธลาภัง ภวิสติ ชีโวสุโก จะมหาลาภัง สัพพะทุกขัง วินาศสันติ พุทธังชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ ธัมมังชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ สังฆังชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธัง ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมัง ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆัง ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธัง ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมัง ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆัง ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ อิติปิโสภควา พระอาทิตย์เทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา พระจันทร์เทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา พระอังคารเทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา พระพุทธเทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา พระปรหัตเทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา พระสุขเทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา พระเสาเทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา พระราหูเทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา พระเกศเทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา อะระหัง อิติปิโสภควา สัมมาสัมพุทโธ อิติปิโสภควา วิชชาจรณะสัมปันโน อิติปิโสภควา สุคโต อิติปิโสภควาโลกวิทูอิติปิโสภควาอนุตตโรปุริสธรรมสารถิอิติปิโสภควาสัทธาเทวมนุสสานังอิติปิโสภควาพุทโธ อิติปิโสภควาภควาภควาติอิติปิโสภควาถอนเคราะห์ถอนทุกโศกถอนโรคภัยถอนสัพพเคราะห์เสนียดจันไรทั้งหลายถอนพิษไข้ในตัวตนทั้งหลายรีบถอนออกรีบถอนออกไปอิติปิโสภควาถอนเคราะห์ต่างๆที่มีมาถอนเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีเคราะห์ชั่วโมงเคราะห์นาทีเคราะห์วันเดือนปีทั้งหลายรีบถอนออกไปถอนเคราะห์ร้ายตัวนอกเคราะห์ร้ายตัวใน เคราะห์ผีหลวงหลาวเหล็กทั้งหลายรีบถอนออกรีบถอนออกไปอิติปิโสภควาถอนเคราะห์ถอนของถอนลมเพลมพัดถอนของสารพัดถอนสิ่งไม่ดีผีร้ายทั้งหลายถอนคุณไสยที่เขาใช้มาทั้งหลายรีบถอนออกรีบถอนออกไปอิติปิโสภควาถอนเคราะห์ถอนกรรมวาจาถอนคำมั่นสัญญาที่ตั้งไว้ถอนคำสาบานถอนคำบนบานศาลกล่าวทั้งหลายที่ทำผิดไว้กล่าวไว้แล้วไม่ได้แก้ทำไม่ถูกแก้ไม่ถูกแก้ไม่ขาดรีบถอนออกรีบถอนออกไป อิติปิโสภควาถอนเคราะห์ถอนความจนที่มีมาถอนความจนทั้งหลายที่เป็นอยู่นี้ถอนความไม่มีถอนความทั้งหลายรีบถอนออกรีบถอนออกไป ถอนหนี้ทุกหนี้ที่เป็นอยู่นี้ถอนสารพัดหนี้ทั้งหนี้บ้านหนี้รถหนี้ทองหนี้บัตรเครดิตหนี้เงินกู้รายวันรายเดือนรายปีถอนหนี้ธนาคารทุกธนาคารที่มีถอนหนี้เสียหนี้พนันต่างๆหนี้ที่ตัวเองไม่ได้ก่อแต่ต้องมาแบกรับใช้แทนคนอื่นถอนหนี้ทั้งหลายนี้รีบถอนออกรีบถอนออกไป อิติปิโสภควาถอนเคราะห์ถอนกรรมเก่าทั้งหลายถอนกรรมใหม่ทั้งปวงถอนกรรมสารพัดกรรมทั้งหลายรีบถอนออกรีบถอนออกไปพุทธังมาตัดกรรมธัมมังมาตัดกรรมสังฆังมาตัดกรรมตัดด้วยนะโมพุทธายะพุทธังมาตัดกรรมธัมมังมาตัดกรรมสังฆังมาตัดกรรมตัดด้วยนะโมพุทธายะพุทธังมาตัดกรรมธัมมังมาตัดกรรมสังฆังมาตัดกรรมตัดด้วยนะโมพุทธายะอิติปิโสภควาอิติปิโสภควาอิติปิโสภควาวาคะพะโสปิติอิวาคะพะโสปิติอิวาคะพะโสปิติอิอิติปิโสภควาพระพุทธังมากำจัดกจัดมารภายในอิติปิโสภควาพระธัมมังมากำจัดขจัดมารภายในอิติปิโสภควาพระสังฆังมากำจัดขจัดมารภายใน อิติปิโสภควาพระพุทธังมากำจัดขจัดมารภายนอกอิติปิโสภควาพระธัมมังมากำจัดขจัดมารภายนอกอิติปิโสภควาพระสังฆังมากำจัดขจัดมารภายนอกอิติปิโสภควาพระพุทธังมากำจัดขจัดมารทั้งหลายอิติปิโสภควาพระธัมมังมากำจัดขจัดมารทั้งหลายอิติปิโสภควาพระสังฆังมากำจัดขจัดมารทั้งหลายอิติปิโสภควาพระพุทธังมากำจัดขจัดมารใดๆอิติปิโสภควาพระธัมมังมากำจัดขจัดมารใดๆอิติปิโสภควาพระสังฆังมากำจัดขจัดมารใดๆกำจัดด้วยนะโมพุทธายะกำจัดด้วยยะธาพุทโมนะนะโมมาให้กำจัดธัมมาโมให้กำจายสังโฆมาให้สูญหายหมู่มารทั้งหลายสูญหายด้วยนะโมพุทธายะยะธาพุทโมนะมะอะอุอุอะมะนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะพะกะสะอะสังวิสุโลผุสะภุพะพุทธพุทธาพุทเทพุทธังอรหังพุทโธ อิติปิโสภควานะโมพุทธายะพุทธพุทธาพุทเทพุทธังอรหังพุทโธ อรหังสุขโตภควานะโมพุทธายะอิติปิพุทโธภควาอาสังวิสุโลปุสะภุพะจิเจรุณินะชาลิตินะมะพะทะคะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอหังปิตังชานามิชานามิสารพัดศัตรูวินาศสันติสารพัดศัตรูวินาศสันติสารพัดศัตรูวินาศสันติพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทะทะทะโรโรโร อะอะอะสะสะสะโสโสโส โนโนโนนะโมพุทธายะอิติปิโส วิเสเสอิอิเสเส พุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิระชาคตระสาติหังจโตโรตินังปิสัมระโลสัตพุทโสมานะกะริถาโท พะสัมสัมวิสะเทพะคะพุทธปันทูคำวะคะวาโทโน อะมะมะวา อวิสุนุสสานุสตินะมินะอะนกนะกะกอนอะนะอะกะอังอุมะอะมิมะหิสุตังสุนะพุทธังอะสุนะอะเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะ อะระหังณพลิกโมกลับพุทธขยับทาเสริมยะเติมสิทธีสิทธีพระพุทธังรักษาพระธรรมังรักษาพระสังฆังรักษาพรหมเทวารักษาไว้นะมะพะทะมะอะอุนะโมพุทธายะนะชาลิติอะระหังพุทโธนะปัทมังพินทุกังชาตังนะพลิกดินทุติยังตันตะเมวะจะโมพลิกฟ้าตติยังเพชรกันเจวะพุทธพิชตาจตุถังอังขุสัมภวังทาพริกราศีปัญจตังยะพริกชีวีสิทธิฤทธีเทวาประสิทธิเม อะระหังณพลิกโมกลับพุทธขยับทาเสริมยะเติมสิทธีสิทธีพระพุทธังรักษาพระธรรมังรักษาพระสังฆังรักษาพรหมเทวารักษาไว้นะมะพะทะมะอะอุนะโมพุทธายะนะชาลิติอะระหังพุทโธนะปัทมังพินทุกังชาตังนะพลิกดินทุติยังตันตะเมวะจะโมพลิกฟ้าตติยังเพชรกันเจวะพุทธพิชตาจตุถังอังขุสัมภวังทาพริกราศีปัญจตังยะพริกชีวีสิทธิฤทธีเทวาประสิทธิเม อะระหังณพลิกโมกลับพุทธขยับทาเสริมยะเติมสิทธีสิทธีพระพุทธังรักษาพระธรรมังรักษาพระสังฆังรักษาพรหมเทวารักษาไว้นะมะพะทะมะอะอุนะโมพุทธายะนะชาลิติอะระหังพุทโธนะปัทมังพินทุกังชาตังนะพลิกดินทุติยังตันตะเมวะจะโมพลิกฟ้าตติยังเพชรกันเจวะพุทธพิชตาจตุถังอังขุสัมภวังทาพริกราศีปัญจตังยะพริกชีวีสิทธิฤทธีเทวาประสิทธิเมพุทโธอิติสุขโตนะโมพุทธายะข้าพเจ้าขออัญเชิญพญาครุฑกำลังแผ่นดินจงคุ้มครองข้าเจริญโชคมั่งมีสีสุขลาภผลพูนทวีอยู่เย็นเป็นสุขขออำนาจพญาครุฑจงล้างอาถรรพ์กระจัดทุกโศกโรคภัยเสนียดจันไรทั้งปวงสิ่งอัปมงคลทั้งปวงให้มาลายหายสิ้นไปขออำนาจพญาครุฑกำลังแผ่นดินจงคุ้มครองครอบครัวของข้าพเจ้าและตัวข้าพเจ้าให้เจริญร่ำรวยด้วยอำนาจของอุกาสะมะอะอุพุทโธนะโมพุทธายะเทินคะรุปิจะกิตติมันตังมะอะอุโอมพญาครุฑรุดรุดแล้วรวยณได้เงินณได้ทองณเจริญณมั่นคงณได้ทรัพย์ณเมตตาอิติปิโสภัคควา พระพุทธเจ้าสั่งมาพญาครุฑล้างอาถรรพ์อิติคงเนื้ออิติคงหนังพญาครุฑยันติอภิปูยาจามิพญาครุฑจะผุดมนุษย์จะเกิดพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาด องค์พระพุทธเจ้าย่างบาทณปัจจโยโหนตุโอมพญาครุฑจะเห็นผลหลีกไปให้พ้นพญาหนจะเดินทางเคาะงอเคาะงอโอมครุธาโอมครุธาโอมครุธาครุฑโทครุฑาปฏิเสวามิณติตังพยามะนาคะอภินังนาคาสาธุโนพันเต ยะมะยะมะกายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิอะมุหะ กะสุภุนะยะคะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะนาคีนาคะลาโภลาภะโภคาโภคะนะมามิหังประสิทธิมังนะโมพุทธายะมะอะอุนะติตังพยามะนาคะอภินังนาคาสาธุโนพันเต ยะมะยะมะกายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิทุติยัมปิกายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิตติยัมปิกายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิเมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะคันธปริตังกายะวาจาจิตตังอหังวันทานางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิทุติยัมปิกายะวาจาจิตตังอหังวันทานางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิตติยัมปิกายะวาจาจิตตังอหังวันทานางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิเมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะคันทะปริตัง ณดวงดี ณมีทรัพย์ ณเมตตา ณแคล้วคลาด ณชนะศัตรู ณชนะอุปสรรค ณพลิกโมกลับ พุทธขยับทาเสริม ยะเติมสิทธีสิทธี พระพุทธังรักษา พระธัมมังรักษา พระสังฆังรักษา พรหมเทวารักษาไว้ นะมะพะทะ มะอะอุ นะโมพุทธายะ นะพลิกดิน โมพลิกฟ้า พุทธพลิกชะตา ทาพลิกราศี ยะพลิกชีวี สิทธิฤทธี เทวา ประสิทธิเม